ก็ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้อยู่ในช่อง sunvo pokemon นะฮะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในเกม โปเกมอน Poke Saga นะฮะ โอเคฮะ แต่วันนี้ผมไม่ได้มาทำอะไรมากมายนะ แค่จะมาถามว่า ทุกคนรู้วิธีการหาเพชรหรือเปล่า วันนี้ผมจะมาสอนนะ เอิม ถ้างั้นมาเริ่มวิธีแรกเลยนะฮะ โอโอสะดุดสะดุด โอเคเกมมา อันดับแรกนะฮะ คือการ เข้าไปการฝึกครับ นี่ครับการต่อสู้สุดพลังฮะ คือ ถ้าเราชนะได้หนึ่งในนี้นะฮะจะได้ตาม ตามเพชรที่เราอยู่ตรงนี้นะ สมมุติตอนนี้ผมอยู่อันดับที่ เอ่อสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดนะ คือถ้าเป็นตั้งแต่ สาม สามร้อย ห้าสิบเอ็ดถึงห้าร้อยน่าจะได้ราวๆเก้าสิบแล้วก็ เจ้านี่นะฮะอะไรนะ เจ้านี่นะ ที่อยู่ตรงกลางบัตรเงินเงินนะฮะแล้วจะได้เงินเก้าสิบบาทด้วยเอ้ยเก้าสิบเพชรด้วยนะฮะ ซึ่งก็ฟาร์มกันให้เต็มที่นะแต่ว่าวันหนึ่งสามารถ สามารถได้แค่แค่แค่ห้าครั้งนะ เดี๋ยวใครอยากจะใช้เพชรก็ใช้ไปนะถ้าใครอยากตัวเองว่ารวยนะ อันดับที่สองฮะ คือการ บอสละบอสโลกครับซึ่งอันนี้มันก็จะมีอยู่ทุกวันนะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็จะมีหลายอย่างก็คือหินเมกาอ่าแล้วก็ หินบอส แล้วก็เพชรนะฮะ ซึ่งอันนี้มันทำได้ดีมากเลยนะเกมเนี้ยขอบอกตามตรง ซึ่งก็คือบอสโลกเนี่ยมันเริ่มตอนสองทุ่มแล้วก็ โอเคครับมาบอสโลกเสร็จแล้วใช่ไหมฮะ อันดับที่สามอะให้มาหาที่ว่าโปเกมอน วุ่นวายทำไมไม่ตั้งชื่อว่าโปเกมอน เอ็กซ์ วาย เลยวะ นะฮะแล้วอันนี้ดีมากๆเลยนะผมชอบมากเลยเพราะอันนี้ผมจะชอบเล่นทุกวันเลยนะฮะ อันนี้ฮะชิป ชิปโปเกมอนหายากนะฮะก็จะ ได้ทุกวันนะหาได้ทุกวันนะ แล้วก็เพชรฮะ แล้วก็ เนี่ยชิป เอ็กซ์ พี Share นะฮะซึ่งเอาไปอัพให้โปเกมอนของเรานั่นเอง ซึ่งอันดับต่อมาก็คือ อันดับที่สี่นะ อันดับที่สี่ก็คือนะฮะ การที่เออเออไม่ใช่นะ อย่าเพิ่งนะ ให้ไปที่การผจญภัย แล้วก็ไปที่แกนยอดเยี่ยมนะฮะ ซึ่งละแต่ละครั้งนะฮะเมื่อเราผ่านด่านนะฮะ ถ้าเราได้สี่ดาวทั้งหมดเราก็จะได้ เราก็จะได้ทีละสิบเพชรนะฮะ ซึ่งบางคนถ้าเราเล่นครบทุกด่านแล้วนะฮะแล้วก็เราก็จะได้ของรางวัลตามนี้ฮะเช่นจะได้เก้าสิบเพชร แล้วถ้าเราทำได้หมดสี่ดาวทุกด่านนะเราก็จะได้เก้าสิบเพชรอีกอันหนึ่งแล้วก็จะได้บัตรทำลายล้างด้วยนะฮะ ซึ่งดีมากๆเลยนะฮะ โอ้ไม่ไม่ไม่ โอเค อ่ะ ใช่ครับ โอเคครับ แล้ววิธีต่อไปนะฮะซึ่งก็ ง่ายมากๆนะฮะซึ่ง ก็เป็นการ ทำโบนัส วี ไอ พี นะฮะ ซึ่งคราวนี้ก็จะได้เป็นหลายๆอย่างนะฮะ นี่ฮะมัน มันก็จะได้เพชรบ้างนะฮะ และอันดับต่อไปก็คือ การเช็คชื่อ นี่นะฮะมันจะเพิ่มทีละยี่สิบสมมุติอันนี้ผมได้มาแล้ว ยี่สิบอันต่อไปก็จะเป็นสี่สิบอัน ต่อมาก็จะเป็นหกสิบอันนะ ต่อมาก็จะเป็นแปดสิบอัน ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆฮะจนกว่าจะครบหนึ่งสัปดาห์ฮะ นี่ฮะ หนึ่งร้อยอันอันนี้ก็เป็นร้อยยี่สิบอันนะฮะ แล้ววิธี น่าจะสุดท้ายแล้วนะ น่าจะสุดท้ายแล้วแหละ นะฮะ คือการ เติมเงินนั่นเอง คือถ้าเราเติมเงินมา สมมติเติมเงินหกสิบบาทแล้วเข้าไปปุ๊บ เราก็จะมาที่ เอส เอส เอ็ม หลังจากนั้นเราก็กดไปที่ตรงนี้ครับ นี่ มันก็จะมีเขียนบอกนะว่า หนึ่งร้อยไดมอนด์เท่ากับห้าสิบบาท นะครับ หลังจากนั้นก็จะมีอะไรอย่างอันนะฮะคือ สองร้อยไดมอนด์ก็เท่ากับ ครับ ครับ ก็คือสองร้อยไดมอนด์เท่ากับหนึ่งร้อยบาท สามร้อยไดมอนด์เท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ก็จะเพิ่มไปตาม ตามตาม ห้าสิบบาทก็เท่ากับร้อยหนึ่งนะฮะ ทางที่ดีคือซื้อสมมุติเรา ควรจะซื้อมากสุดก็คือ หนึ่งร้อยบาทนะฮะ มากสุดก็เท่านี้นะฮะ ซึ่งผมก็เติมอยู่ทุกวันนะฮะเพื่อได้ วี ไอ พี อย่างนี้นะฮะ ซึ่งผมก็จะรีบๆตามไปนี่ผมอยากจะได้เนี่ยตัวตัวนี้ ชิปของคิบุคุคิบุคุ ชิบุคุคิบุคุเออนั่นแหละที่คาเคชิไคอะ แล้วก็ของไคโอกานะ โอเคครับวันนี้ก็ขอขอบคุณด้วยนะถ้าใครชอบก็กด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะและอย่าลืมติดตามผลงานใหม่ๆจากช่อง sunvo pokemon ด้วยล่ะบ๊ายบาย